หนูก็ลองไลฟ์สด ปรากฏว่าอย่างเช่นหนูใส่ตัวเนี้ย แล้วก็มีผู้ชายก็อยากได้เสื้อไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยากได้กางเกงใน นี่นี่ก็เลยบอกว่าอ้าว มึงเอาปะล่ะเออกูประมูลนะเปิดที่ร้อยห้าสิบแล้วก็ไปจบอยู่ที่ห่านชื่อห่าน
เท่าไหร่
สามพัน request ตัวพิเศษที่สุดก็ส่วนใหญ่จะเป็นขอน้ำเยอะๆขอคราบเยอะๆขอแบบขอปลาเค็ม เคสแบบนั้นหนูไม่ขายถ้าพี่เคยดมจากตรงไหนเค็มๆพี่กลับไปหาเขาอย่ามาออเดอร์จากหนูเพราะหนูไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเงินของพี่ได้ สวัสดีค่ะชื่อฝนเนตรนภาพุทธรักษาค่ะ
คลิปนี้จันขอพาทุกคนไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่ทั้งสาว ทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่ เธอเป็นตั้งแต่เจ้าของร้านจิวเวลรี่ ลามไปยันเป็นแม่ค้าขายไส้กรอกอีสาน แต่ด้วยเพราะพิษโควิด ธุรกิจที่เธอทำมันก็ต้องหยุดลง แล้วเธอก็หันไปขายในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะขายได้ นั่นก็คือกางเกงในใช้แล้ว
ไส้กรอกมันล้มเหลวเพราะโดนล็อกดาวน์ก็หมดมุก ก็มีเงินอยู่นิดเดียว ขอเอ่อโทรไปหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยเต็มที่บอกพี่นะจ๊ะ หนูก็เห็นว่าคนนี้ชอบหนูอยู่แล้วก็เลยโทรไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยก็ให้พี่ช่วยตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องเดี๋ยวพี่ให้เดือนละห้าหมื่นนึกก็จะพี่ทำไมต้องให้เป็นเดือน หนูแค่ต้องการแค่มาทำทุนแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยคือในความหมายของเขาอะคือการไปเจอเขาเหมือนเด็กเลี้ยงอะ มันก็ต้องมีโอนป่ะหนูก็เลยบอกว่าอ๋ออ๋อไม่เป็นไรพี่งั้นไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจัดการของหนูเองเออหนูก็รอพอรู้แล้วหนูก็เลยตัดบทไปหลังจากนั้นหนูก็ ตอนนั้นน่ะเทรนการขายเสื้อผ้าหนูก็ไปดูของเน็ตไอดอลดังๆหลายคนที่เขาขายเสื้อผ้า เสื้อยืด ต้องทำยังไงโพสยังไงอะไรเงี้ยหนูก็ลองไลฟ์สดปรากฏว่าอย่างเช่นหนูใส่ตัวเนี้ยพี่สนใจไหมเสื้อลายสก๊อตสีดำแดงแบบเนี้ยเอ่อร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีผู้ชายก็อยากได้เสื้อไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยากได้กางเกงใน นี่นี่ก็เลยบอกว่าอ้าว มึงเอาปะล่ะเออกูประมูลนะเปิดที่ร้อยห้าสิบมึงกล้าเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ให้สองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบเป็นประมูลอ่ะแล้วก็ไปจบอยู่ที่ห่านชื่อห่าน
เท่าไหร่
สามพัน หลังจากนั้นคลิปอ่ะมันก็เป็นไวรัลขายก็ขายต่อมันก็มีคนทักมาเรื่อยๆแหละจากคลิปมัน on air จนมันทำให้หนูมีเงินก้อนโหพี่นับไม่ถ้วนคือคนมัน add มาเยอะบางคน add ไลน์มารับงานไหมบางคน add ไลน์มารับ call ไหมบางคน add ไลน์มาโชว์ให้ดูนี่ก็จะถ้ามึงจะโชว์นะมึงโอนเงินมาด้วยกูจะดูแล้วกูจะวิจารณ์ให้ ถ้ามึงอยู่ๆมึงโชว์มันแล้วมึงหวังว่ากูจะดูกูไม่ดูหรอก บางคนโอนเงินมา เราก็จรรยาบรรณโอนเงินมาแล้วคือกูจะยังไงดีวะคือมันจะใส่ไงทันถ้านานเกินไปแล้วก็กลัวเงินจะไม่ได้ แล้วเราก็ไม่เคยขายส่งไว้พวกเนี้ย ใส่ทีละสิบตัวอย่างน้อยกูไม่ได้โกหกนะกูก็ใส่แล้วก็วิ่ง up and down up and down บางทีก็ pole dance ตอนนั้นมีเสาอยู่ไอ้ pole dance อะพี่หนูก็ลูดลูดลูดใหญ่เลยแล้วเหงื่อมันก็ออกปิดแอร์ออกกำลังกายอะไรเงี้ย สิบตัวถอดไปเป็นเกลียวเกลียวเกลียวบางคนประมูลกันเป็นชั้นเลยนะเอาชั้นนอกชั้นในชั้นถึงชั้นสุดท้ายเมื่อไหร่บอกพี่นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเงินหมดเลย หนูก็มีความระยำอยู่ในตัวเองอยู่เหมือนกันพอเรารู้ว่ามีคนต้องการเยอะ แต่การใส่เกงในน่ะมันเยอะไม่ได้คนเราจะใส่ได้วันละตัวบางทีเจอซวยเลยนะขอตัวละร้อยเออสองร้อยห้าสิบถามจริงเหรอพี่พี่ต้องใส่สองร้อยห้าสิบทุกวันน่ะถ้าเป็นผู้หญิงจะรู้ว่ามันบาด มาก แล้วมันไม่สามารถใส่ทุกวันเพราะใส่ทุกวันสามวันปุ๊บพี่ต้องหยุดใส่ เพราะมันจะอักเสบแล้วมันจะไม่ดี อ่ะเราขายเกงในได้น้อยลงแล้วเพราะเรื่องสุขภาพเราก็เข้าใจนะเศรษฐกิจใครจะไปออเดอร์ห้าร้อยห้าสิบแพงก็แพงกูได้สองร้อยห้าสิบกูเอาแค่ดมอย่างเดียวกูไม่สนหรอกหนูก็เกิดเฮ้ยประมูลดีกว่า ประมูลจะทำยังไงให้ประมูลเยอะหนูก็ ไปอยู่ในเว็บ ปล่อยพระก็มีบรรดาเศรษฐีอยู่ที่นั่นเยอะมาก พวก เอ่อ พระ
เซียนพระ
เออฮะ โปรไฟล์เราก็เจ๊ฝนกกน ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ แล้วก็ เราก็ชอบพระด้วยเราก็จะโพสต์ เนียนๆไปเวลาเขาคลิกมาดูโปรไฟล์อู้น้องคนนี้ขายพระเฮ้ยถือกางเกงในอีนี่มันอีนี่มันอะไรสักอย่างว่าอะไรเงี้ยมันก็จะแชร์กันไป พวกเสียเสียเฮียเฮียมันก็จะมาอยู่ในกลุ่มหนู เวลาเกิดการประมูลจากคนที่งบน้อยอย่างเช่นกลุ่มพี่อ่ะมีพี่มีงบแค่เจ็ดร้อยกูก็แพงแล้วกูไม่เอาละเออใครจะเอาก็เอาไปอะไรเงี้ย เฮียบางคนสู้ราคา เสียหน้าไม่ได้มึงให้เจ็ดพันกูให้หมื่นหนึ่ง กูให้สองหมื่นกูสองหมื่นเจ็ดหนูก็เลยได้จากคนพวกนี้ พวกคนที่แบบ เสียหน้าไม่ได้อ่ะ
แล้วลูกค้าเนี่ยเขามีความต้องการอะไรจากกางเกงในของเรา
กูชอบคนเนี้ยกูอยากดมของเขากูชอบผู้หญิงคนเนี้ยกูอยากดมของของของคนเนี้ย
แค่นั้นเขาบอกเราเหรอเขาบอกเราแบบนี้
ใช่บางคนเขาก็บอกว่าผมเคยเอ่อแอดมาจากในทวิตนางพยาบาลเอ่ยอะไรเอ่ยผมไม่อยู่ในกลุ่มพวกนี้แต่ผมได้มาเนี่ยผมจินตนาการรูปเขาไม่ออกผมเห็นแค่หุ่นกันช่วงหน้าอกเขาแต่อย่างคุณเนี่ย ผมรู้หน้าตา แล้วก็รู้สึกว่าคุณมันเป็นของคุณจริงๆผมดมได้อย่างบริสุทธิ์แบบ
บริสุทธิ์ใจ
สะดวกใจ <laughs>
ดมอย่างบริสุทธิ์ใจ
หนูก็เลยบอกว่าพี่พี่ไม่ต้องมาสาธยายเอาไปทำอะไรหนูไม่สนหนูเอาแต่เงินอย่างเดียว
เออ อืม
และหนูไม่เก็บเงินปลายทางด้วยถ้าจะเอาคือโอนเงินมาของไปจบ request ตัวพิเศษที่สุดก็ส่วนใหญ่จะเป็นขอน้ำเยอะๆขอคราบเยอะๆขอแบบขอปลาเค็ม
ฮะ
พริกง่ายๆเลยน้ำสับปะรดโยเกิร์ตแล้วก็น้ำเต้าหู้น้ำโคตรเยอะเลยออกมาทั้งวี่ทั้งวันแต่ถ้ากินแรงๆหนูรู้วิธีการผลิต กินส้มตำปูปลาร้าติดต่อกันสัก สามสี่ วัน แต่อย่ากินบ่อยเพราะมันจะเป็นสารก่อมะเร็งมดลูกแต่ปลาเค็มเราจะไม่ขายพี่ก็เลยบอกคนที่มีกินปลาเค็มได้เนี่ยมึงต้องเป็นโรคหนองในเทียม หรือไม่ก็สกปรกที่สุด คือสุขภาพผู้หญิงมันจะมี โต๊ะมึงไม่ได้ขูดที่ใครเลยมึงถึงจะมีกลิ่นปลาเค็ม
อ๋อ
เคสแบบนั้นหนูไม่ขายถ้าพี่เคยดมจากตรงไหนเค็มๆพี่กลับไปหาเขาอย่ามาออเดอร์จากหนูเพราะหนูไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเงินของพี่ได้
แล้วแล้วมีคนด่าบ้างไหม
เยอะ ออกข่าวไปตอนแรกอะหูจิตตกมากเลยพี่อาการเนี่ยคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเจออะไรแบบเนี้ยดิ่งน้อย อธิบายพิมพ์ให้ยาวเหยียดมันไม่เข้าใจมันไม่อ่าน เร็วอย่างเงี้ยขายตัวแน่นอนลงขายทุกอย่างแบบเนี้ยถามจริงเหรอหนูไม่ขายตัวอย่างเดียวไม่ดีกว่าหนูมาดิ้นทำนู่นทำนี่ทำไมวะ เออแทนที่จะแบบนั้นเป็นเมียน้อยลับๆสบายจะตายถูกต้องป่ะทำไมต้องมาดิ้นทำอาชีพนู้นอาชีพนี้วันๆไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เนี่ยบางคนเขาบางทีก็ด่าด่าไม่ลืมหูลืมตาบางทีก็ตัดสินใจตั้งแต่ขายเกงในต่ำสถุนอุบาทโรคจิตจิตทั้งคนซื้อคนขาย ตอนแรกโกรธตอนแรกไล่คอมเมนต์ทุกสำนักเลย ไม่ว่าจะรายการไหนเพิ่งมาทำใจได้ตอนที่ เรารู้สึกว่า เราอยู่คนเดียวเราใช้เงินคนเดียว เป็นอะไรขึ้นมาเรา เราตัวคนเดียว แม้แต่ครอบครัวก็หันไปพึ่งไม่ได้ คนรอบข้างพึ่งอะไรไม่ได้หมดเลย เราก็เลยมารู้ว่าทำไมเราจะต้องไปแคร์คนที่เขาพูดเขาไม่รู้ไม่ได้รู้จักเราเว้ย เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรเรารู้จักตัวเราดีว่าเราก็ไม่ได้คนเลว เราทำแบบนี้ได้แต่นั่นก็คือหนูไม่ได้ฆาตกรหนูทำเพื่อดิ้นรนตัวรอดหนูต้องมานั่งสร้างภาพว่าเนี่ยหนูไม่มีตังค์แล้วพี่ขอเงินเศษเงินคนละทำทำบุญได้ไหมหนูต้องเป็นอย่างนั้นเหรอเพื่อให้คนสมน้ำหน้าถุยอะเอาไปเก้าบาทเอาไปยี่สิบบาทเอาไปหมื่นนึงเออเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอาไหม หนูไม่ใช่ขอทานเว้ยถึงหนูจะขายเกงในแต่หนูไม่ใช่ขอทานเวลาที่หนูขายเกงในหนูไม่ได้เอาปืนไปจ่อกะโหลกนะว่าเฮ้ยถ้าพี่ไม่ซื้ออีกนะหนูจะยิงหรือถ้าพี่ไม่ซื้ออีกนะ เดี๋ยวหนูจะแชร์พี่ตอนที่พี่สั่งจะแชร์ให้ครอบครัวพี่ดูเหมือนแบล็กเมย์ไม่เคย มีแต่บางคนแบบเออออเดอร์ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ได้แต่อวยพรเขาอย่ากลับมาออเดอร์อีกนะ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวบางคนอ่ะที่มันออเดอร์อ่ะปัญหาบ้านแตกกับครอบครัวจริงๆ ตอนแรกมีเมียก็คือเมียไปไปมามากลายเป็นหมูหมดอารมณ์คุยเรื่องเซ็กไม่ได้คุยเรื่องเรื่องนี้ไม่ได้หาว่าหมกมุ่นบางคนก็อ้างว่ามีลูกแล้วฉันไม่นี่หรือก็ใจคือมันก็มีปัญหาของผู้ชายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเกงในที่หนู ขายให้ลูกค้าเนี่ยหนูคิดซะว่าเป็นการทำบุญ หนูคิดเรื่องบุญจริงๆนะ คนที่เอาไปแล้วมีความสุขขอให้หนูมีความสุขขอให้หนูให้หนูอายุยืนและขอให้แบบว่าหนูคิดจะทำอะไรขอให้หนูประสบความสำเร็จหนูไม่ได้ต้องการรวยมากหนูต้องการแค่มีร้านมีงานได้เงินวันละสามพันหรือจะไปไหนก็ไป อาจอยากซื้อสัตว์เลี้ยงอยากช่วยใครก็ช่วยขอแค่นี้ชีวิตไม่ได้ต้องการอายุที่ยืนยาวเลยถ้าอายุยืนยาวแล้วต้องมานั่งเป็นภาระใครหนูก็ไม่ต้องไม่เอาเหมือนกัน
จะขายตลอดไปเลยหรือไม่หรือว่ายัง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันก็แล้วแต่อะแต่ถ้า มันขายไม่ได้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันในระหว่างเนี้ยต่อให้เราขายได้อะหนูก็ไม่ได้เคยชะล่าใจนะหนูก็ยังทำอาชีพนู่นนี่นั่นอยู่เพราะหนูคิดเสมอว่าวันใดวันหนึ่งหนูแก่หนูไม่ได้สวยเหมือนเมื่อก่อนขนาดสองสามปีเนี่ยหนูยังอ้วนขึ้นเลยหนูยังไม่สวยเลยหนูจะไปเอาอะไรกับสังขารวะ บางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยทักมาเฮ้ยคุณขายกางเกงในคุณมาจากเออคนนี้ใช่ไหมเมื่อสองปีที่แล้วบอกพี่แต่ตัวจริงหนูไม่ได้สวยเหมือนในรูปนะ เพราะตัวจริงอะหนูรู้สึกว่าหนูหนูโทรมแล้วหนูก็ไม่ได้มาเอ่อมาปั้นหุ่นมาปั้นโปรไฟล์เพื่อเอาใจ แบบผู้ชายทุกคนว่าให้ต้องกูให้ต้องสวยกูจะต้องมาสายนี้ไม่ใช่สังเกตในเวลาฝนทำเนี่ย หนึ่งหาเงินค่าเช่า อยากเที่ยว จ่ายนู่นจ่ายนี่ทั้งนั้นเลย ไม่มีไม่มีการมานั่งแบบอัพตลอดอัพตลอดหนูมาเปิดร้านทำไมอะทุกเปิดร้านขายกางเกงใน เออยั่วยวนไม่ดีกว่าเหรอ หนูอยากให้ทุกคนหาเงินด้วยตัวเอง อย่าไปหวังอะไรกับความรัก ความรักวันหนึ่งมันมีการเปลี่ยนเป็นความเข้าใจมันหมดความพิศวาสเมื่อหมดความพิศวาสหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยจากที่คุณเคยได้หรือจากที่เขาเคยเลี้ยงคุณหรือดูแลคุณเขาอาจจะเปลี่ยน บางคนสาวบางคนเนี่ยอยู่เพราะความเพื่อเงินเขาเลี้ยงเราเขาดูแลเราเราจะไปหนีไปมีชีวิตก็ไม่ได้บางคนอยู่เหมือนจองจำอ่ะ บางทีก็เสียดายอนาคตบางคนแทนเหมือนกันแทนที่จะเจอรักที่ดีเจอผู้ชายที่เข้าใจกลับมามาโดนผู้ครอบครัวตัดสินว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบคนนี้คนนี้ดูไม่คู่ควรกับเธอฉันไม่แฮปปี้ก็ต้องเลิก พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราค้ำฟ้า เราเลือกของเราเอง คือมันมีสองด้านนะพี่